法国
ฝรั่งเศสค่ะ
日本
ญี่ปุ่นค่ะ
中国
จีนค่ะ
英国 ข้ามไหม
อังกฤษค่ะ
泰国
ประเทศไทยค่ะ
美国
เกาหลีใต้ค่ะ
อะไร อะไรนะ
ก่อนไหมอันหนึ่งก่อนอ่ะอันหนึ่งก่อนอ้าวตาลียา
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียแล้วก็หานกัวแล้วเหลือเกาหลีกับอเมริกาหานกัว
ฮันกัวก็เกาหลีใต้สิคะ
เกาหลีใต้เหมยกัว
ไม่ก็
โอเค เก่งมากอ่ะเดี๋ยวพี่เนยมี